สวัสดีครับ PUMP PROGRESS dot com นะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ เรื่อง วิธีการต่อสายของชุด controller ควบคุมตู้จ่ายน้ำมัน หรือควบคุมการทำงานของ ตัว ของเหลวอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าจริงๆของเราเนี่ยเราไปติดตั้งให้กับ อะไรที่ใช้ควบคุมการจ่ายหลายแบบหลายอย่าง ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นน้ำมันอย่างเดียว เป็นตัวอื่นๆที่เป็นของเหลวผ่านมาตรวัดน้ำมันชนิดเดียวกับตัว มาตรวัดน้ำมัน แบบที่เราใช้เนี่ยก็ได้หมดนะฮะ ก็ควบคุมกันได้ ก็มีหลายท่านหลาย หลายหลายที่ที่ให้เราไปติดตั้ง แล้วก็ก็ควบคุมการจ่ายได้เหมือนกัน ตอนนี้ประเด็นเนี่ย เรากำลังพูดถึงเรื่องว่าลูกค้าซื้อไปใช้ซื้อไปเปลี่ยนซื้อไปซ่อมบำรุงซื้อไปแก้ไขการใช้งานที่มัน เสียหายของตัวเดิมแล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของสะพานไฟที่ต่อกันไม่ถูกไม่ได้ใช้งานไม่ได้ ต่อไม่เป็นนะฮะเพราะว่า <coughs> รูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยอ้าวก็งงแล้วฮะว่าไอ้ตัวเดิมเนี่ยผมต่อแบบนี้ทำไมตัวนี้ต่อแบบนั้นทำไมไม่ทำงานทำไมใช้งานไม่ได้ เอ่อเราก็เราก็งงแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางท่านเป็นช่างเป็นอะไรเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการตาม ทักษะพื้นฐานของช่างที่จะต้อง แก้ไขดัดแปลง แล้วสามารถ ให้มันทำงานได้เหมือนกับตัวเก่าที่เขาใช้งานอยู่แต่ว่าคราวนี้เรามาพูดถึงผู้ใช้ user ที่เขาไม่มีความคุ้นชินกับ ตัวนี้บางท่านเนี่ยอ๋อผมเป็น ไฟฟ้าผมเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ผมจบมาด้านนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่คุ้นชินอย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็อาจจะ งงๆหน่อย เดี๋ยวเราจะมาจะมาดูนะฮะว่า ตัวนี้ ที่เราติด ติดตัวนี้ค้างไว้ก็คือมันมันเป็นตัว หน้า contact ที่เขาเขาเขียนไว้แล้วก็มัน มันไม่พ่วงต่อมาให้เรา มันก็เลยไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะต่อกลับไปในตำแหน่งที่มันถูกนะฮะ และคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงว่า เราจะไปต่อสะพานไฟอีกสะพานไฟหนึ่งเนี่ยที่เป็นสะพานไฟควบคุม การ ทำงาน เปิดปิดการจ่าย น้ำมันหรือของเหลวเนี่ย มันต้องต่อยังไง เพราะว่า เราก็เพิ่งสังเกตนะฮะว่า เออมันมาอีกแบบหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปละ เราก็เลยลูกค้าซื้อไป ไปใช้เองต่อเองบอกว่าไม่ทำงานไม่ถูกเราก็งงมาดูของตัวเดิมตัวเก่าเออมันมันมันจริงๆฮะ เดี๋ยวผมต่อตัวนี้กลับมาก่อนนะฮะให้มันให้มันมาอยู่ในตำแหน่งที่มันทำงานก่อน ต่อช่องนี้ไม่ทำงาน ไม่ทำงานเพราะว่า โรงงานเขียนสัญลักษณ์มาให้เราก็เราก็ต่อตามนั้นแต่ว่าบังเอิญ เขาไม่มีสายพ่วงมาให้ ตัวนี้เราก็มาต่อช่อง N อีก ช่องหนึ่ง ที่เราเคยลองครั้งที่แล้วว่ามันทำงานใช้ได้ มันมีสายมาให้ สายไฟเนี่ยเบื้องต้นเราก็ต้องความเข้าใจนะฮะว่า single phase เนี่ยมันจะมีมันจะเป็นไฟสองสายก็คือสายไฟสาย line กับสาย neutral สายไฟกับสายดิน เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกนะให้เข้าใจว่า เส้นหนึ่งก็ต้องเป็นสายไฟ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สายสายไฟอยู่เส้นนี้ตัวนี้คือสายไฟที่ออกไปตัวมอเตอร์หมอปั๊ม ตัวนี้ก็คือสายสายดินสาย neutral นะฮะอันนี้ เดี๋ยวผมให้เขาทำงาน เปิดเครื่องให้ทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดี๋ยวอธิบายก่อนนะฮะพอทำงานเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นสายวาล์ววาล์วเนี่ยมันจะมีอยู่สามเส้น มีไฟอยู่สามเส้น ก็จะเป็นสายสายไฟสองเส้นไฟเนี่ยจะเป็นควบคุมเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เดี๋ยวตัวอย่างวาล์วให้ดู เพื่อที่จะ เข้าใจกันได้ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีไฟอยู่สามเส้น ที่จะต้องต่อนะฮะอีกเส้นหนึ่งก็เป็นสาย สายสายกาว สายกาว ซึ่งปกติสายกาวเนี่ยเราก็มาพ่วงตรงไหนก็ได้ฮะพ่วงตามหัวน็อตตาม โครงตามอะไรเนี่ยให้มันให้มันให้ให้มัน สามารถสื่อ ลง ไปในแท่งเหล็กที่เราฝังไว้ใต้ดินได้